อาคเนเยจกาสโป สารีปุตโต จะทักขิเน รัตเย อุปาลิจาปัจฉิเมปิจะอานัน โท พายเพจขวัมปติ โมคลาโนจะอุตาเรอิสาเนปิจราหุโล อิเมโคมังคลาพุทธาสเพอิทาปฏิทิตาวันทิตาเตจะเม หิสการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอนุภาเว นะสภาสุทีภวันตุโน อิเจวมัจจันตนะมัตตน ยังนมัตตมา โน รัตนัตยังยังปุญญาปสันทังวิปุลังลัทธัง ตัสสานุภาเว นะตันตรายโย นัง
เราก็จะมาฟัง
ลาปัฏฐานิวารณาปริสัตตานุภาเวนะหิตวาเตสังปัตเวนะสัพยาสัพพุทานัง
ธรรมะจากปู่อาราธบท ปู่ฤาษีอาราธบทชี้ทางแสงสว่างให้ลูกให้หลานกายสังขารทั้งหลาย
ลาปัฏฐานิวารณาปริสัตตานุภาเวนะ
เพื่อนำไปปฏิบัติสืบสาน
หันตวาเตสังอุปัตเว
เป็นคติธรรม นึกกายวาจาใจ ปู่อาราธบทก็จะได้เข้า
นัง โตโหมินิทุโขโหมิเวโรโหมิพยาปัโตโหมิ
สอน ธรรมะให้ลูกหลาน
อานิโคโหมิสุขิตนังวิรามิ
บริวาร พญานาคทั้งหลายนะ ก็นำธรรมะ
ข้าพเจ้าโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่พระเจ้าในชาติใดก็ตามขอเจ้ากรรมนายเวรจงโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรส่งกรรมส่งเวรแม้แต่กรรมใดที่เคยทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ไปปฏิบัติ ไป ประพฤติ ให้เป็นสัจธรรมความจริง นี่เป็นการปฏิบัติในการสวดมนต์
ข้าพเจ้าโหสิกรรมนี้เป็นที่ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์อภัยทานนี้ขอข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลาน
สวดมนต์ของปู่ อาราธบทหรือว่ากายสังขารของปู่อาราธบท ในการปฏิบัติอยู่หลังจากเดินจงกรมแล้วนะ
ตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของพระเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญจงประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถิดที่ให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากบ่วงกรรมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะได้ประสบความสำเร็จนั่นคือดวงตาเห็นธรรมที่ขอไว้จะประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยบารมีของพระคุณเจ้าด้วยบารมีของพุทธโคดมด้วยบารมีของเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาที่เป็นบรรพบุรุษเป็นครูบาอาจารย์ทั้งปู่ฤาษีปู่พญานาคปู่พญาครุฑปู่เทพพรหมเทวดาพระแม่ทุกพระองค์รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ยินเสียงสวดพุทธมนต์ได้ยินเสียงบนพร่ำพึงพรรณนาทุกวี่ทุกวันมันเป็นกรรมเป็นเวรปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วมันก็จะได้ไม่มีสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างใกล้เข้ามาแล้วถึงเวลาแล้วทุกอย่างเป็นสัจธรรมความจริงทุกพระองค์ขอให้ตั้งใจปฏิบัติขอให้เพียรต่อไปทำหน้าที่ทุกคนจะได้เอาเยี่ยงและเอาอย่างทำหน้าที่คือความอดทนอดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างต่อสู้ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างผ่านอุปสรรคผ่านกรรมเวรหรือจะผ่านการกระทำของสิ่งใดที่ให้รู้ให้เห็นนั่นคือทางการกระทำที่เราได้รู้แล้วเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจิตในใจการปล่อยวางนั่นแหละคือการหลุดพ้นการปล่อยวางนั่นแหละคือความสุขนั่นแหละคือ เอาจิตของเรามาอยู่ในกายสังขารของเราเราทำที่เพื่อสิ่งใดเรารู้ในกายสังขารอยู่ว่ากายสังขารนี้มีกรรมและสิ่งใดที่เรา จะทำวันข้างหน้าต่อไปคือขอกายวาใจสุดขอดวงตาเห็นธรรมขอทรัพย์สินเงินทองทองขอสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการพึ่งบารมีพระคุณเจ้าในขึ้นมาวัดป่าภูทับเบิกและขอทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอไว้คืออาสมปู่แดงอาสมปู่ดำจะเป็นปราสาทภูทองคำหรือวัดป่าปู่ดำแสนสิริจันทราต่อไปในวันข้างหน้ามันจะเป็นสัจธรรมความจริงและจะเกิดขึ้นคนทุกคนที่รับรู้นะตอนนี้คือยังกังเลหรือสับสนว่าสิ่งใดหนอมันจะเกิดไปได้เพื่อสิ่งใดมันจะเกิดไปได้เช่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎของปู่ดำกฎของทวยเทพเทวดาและพระพุทธศาสนาที่มีผู้ที่ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาอยู่ก็คือทวยเทพเทวดาปู่พญานาคปู่พญาครุฑและปู่ฤาษีที่รับพระโอษฐ์พระองค์ไว้หรือเหล่าบรรดาเทพพรหมเทวดาทุกพระองค์จะสืบสานสืบทอดเจตนารมณ์ของทุกพระองค์ช่วยกันช่วยเหลือพระพุทธศาสนาสืบสานรับใช้พระศาสนารับใช้พระครูบาอาจารย์วัชรวิโตเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปทำหน้าที่ให้บริสุทธิ์ทำหน้าที่ของตัวเองกันจะได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาทุกคนจะได้ทึ่งตะลึงกันได้อย่างที่อธิษฐานไว้มันจะเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าถัดไปอีกไม่กี่เวลาแล้วจะเป็นเวลาที่กำหนดหมายถึงเวลาที่จะได้หลุดได้พ้นหมดมลทินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนั่นคืองานพระป่าปู่แดงก็จะสำเร็จบุญกุศลใหญ่ก็จะเกิดทั้งงานไหว้ครูทั้งงานพระป่าใหญ่ก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละคือบุญที่ทุกคนจะได้ทึ่งได้ตะลึงว่ากายสังขารนี้มีค่ามีคุณในการปฏิบัติรับใช้ทวยเทพเทวดาประสบความสำเร็จได้ด้วยการตั้งมั่นด้วยจิตที่บริสุทธิ์ด้วยจิตที่ศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนาและ และพระศาสดาของโลกที่นำทางชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ด้วยการปฏิบัติมีศีลมีธรรมมีจิตใจที่เมตตาเปี่ยมล้นด้วยศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระคุณเจ้าวัชรยิโตที่ขึ้นมาในครั้งนี้ขอให้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรทำหน้าที่ของตัวเองด้วยจิตอันแรงกล้าที่ศรัทธาต่อพระพุทธโคดมถึงจะเป็นเช่นไรก็ปล่อยวางซะนั่นแหละคือความตั้งมั่นเชื่อมั่นในจิตใจของตัวเองที่ขอไว้คือดวงตาเห็นธรรมและความตรงไปตรงมาความถูกต้องความเป็นธรรมที่ทุกคนกระทำสิ่งใดเราเห็นถูกไม่ถูกปล่อยวางซะสิ่งเหล่านั้นคือจิตของทุกคนปล่อยวางทุกคนปล่อยวางทุกคนอย่าเอามาหนักจิตหนักใจหนักกายสังขารของเรานั่นคือการกระทำของเขาการกระทำของเราคือสิ่งใดขอไว้คือสิ่งเหล่านั้นคือตั้งมั่นความทุกข์หรือความเจ็บปวดหรือความทุกขเวทนาหรือการเห็นกระทำสิ่งใดต่อเราการกิริยามารยาทหรือจะเป็นสิ่งใดที่การกระทำต่อหน้าและลับหลังจะเป็นสิ่งตาเห็นหรือไม่เห็นสิ่งใดนั้นก็คือบุญเป็นบุญเป็นบาปต่อทุกคนทั้งนั้นทำดีได้ดีก็ทำสิ่งที่ดีต่อเราก็จะเชิดชูทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยจิตของเขาเองยกย่องจิตของตัวเขาเองให้สูงส่งยิ่งขึ้นไปคือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองคือช่วยเทพเทวดาจะได้เทพเทวดาจะได้ประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้คนเหล่านั้นคือสายยานบริวารลูกหลานที่เข้าถึงธรรมะเข้าถึงดวงตาเห็นธรรมได้คือจิตของเขาบริสุทธิ์มองเห็นกายสังขารในสิ่งที่ดีและสิ่งที่มาทางตาไม่เห็นหรือทางตาเห็นที่เราเห็นแล้วพอใจไม่พอใจในสิ่งเหล่านั้นในสิ่งที่เราควรรู้นั่นคือเอามาปล่อยวางและการชดใช้คือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นซะเราทำหน้าที่ของเราต่อไปวันหนึ่งมันจะไปตามทางของมันไม่ว่าจะเป็นสิ่งอธรรมทางตาไม่เห็นหรือจะเป็นสรรพสัตว์เป็นมวลมนุษย์มันไม่ใช่ว่าจะอยู่จองเวรจองกรรมอยู่ตลอดเวลาต่างคนต่างมีวาระต่างคนต่างมี ทางชีวิตของทุกคนที่ขีดเส้นไว้แล้วด้วยชะตาชีวิตแต่ละคนด้วยบุญภาวาสนาส่งอยู่ในจิตในใจบาปบุญคุณโทษที่ทำมาแต่ภพชาติก่อนและภพภูมิชาตินี้นั่นเองมันไม่ผิดสัจจะวาจาของทวยเทพเทวดาเลยเพียงแต่ขอให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมตามขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะฝืนกฎแห่งธรรมชาติหรือกฎแห่งกรรมไปไม่ได้มันต้องไปทีละขั้นตอนชดใช้สิ่งนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะได้เริ่มต้นใหม่นั่นคือการชดใช้อีกต่อไปนั่นละมันจะหมดเวรหมดกรรมด้วยการชดใช้ต่อเนื่องไปตลอดเวลาไม่มีที่สิ้นสุดวันหนึ่งเมื่อหมดแล้ววาระของกายสังขาร มันมืดมืดมืดมนไปหมดมันมากมายเหลือเกินมืดมนอนธการที่มากมายที่จิตวิญญาณและกรรมเวรที่เคยทำเขาไว้นั่นเขาตามจองเวรจองกรรมและการอโหสิแค่ขอบุญกุศลขอไปเกิดในชาติใหม่จะไม่ตามจิตจองเวรจองกรรมคือบุญกุศลต้องแผ่ให้ทั้งสรรพสัตว์ทั้งจิตวิญญาณทั้งมวลมนุษย์เหล่านั้นเขาพร้อมที่จะอโหสิกรรมให้เพียงแต่ขอวาระผู้ที่ยังไม่อโหสิกรรมก็คือการชดใช้หมดแล้ววาระกฎแห่งกรรมมันมีที่สิ้นสุดไม่ใช่ว่าจะมีตลอดไปชดใช้แล้วบุญกุศลที่แผ่ให้อุทิศให้และการปฏิบัติของเราบารมีก็จะสูงกว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะติดตามเราไปไม่ทันกรรมก็คือกรรมบุญก็คือบุญกรรมนั้นจะอยู่กับที่บุญนั้นจะสูงส่งยิ่งขึ้นไปกรรมนั้นจะมีแต่ลงอเวจีมีแต่ทางต่ำทางเสื่อมเท่านั้นกรรมดีกรรมชั่วแยกแยะออกให้ได้นั่นแหละคือสูงส่งที่จะสูงส่งได้ก็คือบุญกุศลที่ปฏิบัติที่จิตที่บริสุทธิ์จิตที่บำเพ็ญเพียรจิตที่อโหสิจิตที่อภัยทานให้แค่นั้นเองมันจะไม่มีอะไรมากมายนอกจากจิตของเราว่างปล่อยวางโอสิและการบำเพ็ญเพียรปฏิบัติด้วยจิตที่บริสุทธิ์บำเพ็ญบาสวดพุทธมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรม หรือจะมีเมตตาอยู่ในจิตในใจของเราเองเห็นแล้วโหสิกรรมเห็นแล้วเวทนาสงสารสิ่งเหล่านี้เป็นบุญเป็นกุศลในจิตทางในของเราทั้งนั้นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วมันก็จะหมดเวรหมดกรรมไปเองมันไม่ใช่จะอยู่เช่นนี้ตลอดไปมันมืดมนอนธการด้วยกรรมเวรของเหล่าบรรดาจิตวิญญาณเหล่านั้นที่ตามมาจองเวรจองกรรมที่มากมายมากภพมากภูมิที่ติดตามมาในชาตินี้คือเป็นชาติสุดท้ายทั้งการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้มีบารมีสูงกว่าและการชดใช้นี่แหละคือกรรมเวรที่ผู้ที่ดำรงคุณธรรมความถูกต้องความเป็นธรรมในจิตของเราที่รักษากฎแห่งพระพุทธศาสนารักษากฎแห่งบ้านเมืองมาทำให้บ้านเมืองสงบราบคาบและอยู่เป็นเย็นเป็นสุขมาด้วยทุกวันนี้ขอให้เชื่อมั่นในพระคุณเจ้าเชื่อมั่นต่อครูบาอาจารย์เชื่อมั่นต่อปู่ฤาษีเชื่อมั่นต่อปู่พญานาคที่เป็นมนุษย์เป็นบิดามารดาและเป็นปู่ย่าตายายที่ติดตามมาทุกพระองค์อยู่ที่นี่สถานที่แห่งนี้คือเมืองอาราดาบทป่าหิมพานต์แห่งนี้รวมกันอยู่ที่นี่ทั้งหมดขอให้เชื่อมั่นเถิดทุกพระองค์ไม่ได้คิดว่าจะทิ้งทอดทิ้งหรือจะทำให้กายสังขารได้ทุกขเวทนาหรือลูกหลานได้รับกรรมรับเวรอยู่อย่างนี้ตลอดไปวันหนึ่งมันจะมีความเปลี่ยนแปลงจะมีแต่ศีลมีแต่ธรรมมีแต่จารีตประเพณีมีแต่ขนบธรรมเนียมมีวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นด้วยวัฒนธรรมของไทยวัฒนธรรมของจิตของใจของตัวเองที่สืบทอดสืบสานพระพุทธศาสนามาคือบุญบารมีของพระคุณเจ้าบุญบารมีของบรรพบุรุษที่สะสมมาที่มีจิตที่เมตตา มีจารีตประเพณีมีขนบธรรมเนียมเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในศาสนา บนสวงสวรรค์อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละคือบุญใหญ่จะเกิดทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเมื่อกายสังขารประสบความสำเร็จและหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาคือกู้ชาติบ้านเมืองคือเอามาสงบราบคาบด้วยบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่คือบารมีของพระคุณเจ้าจะแผ่กว้างไกลไปถึงทั่วสากลโลกและจักรวาลผู้กล่าวบรรดาสรรพสัตว์และผู้ที่เป็นใหญ่ก็คือทวยเทพเทวดาที่รักษากฎของพระพุทธศาสนาไว้คือศีลกายวาจาของทุกคนให้ได้รับกันทุกคนให้รับความสุขความเจริญและเอาขนบธรรมเนียมปารีตประเพณีมาใช้ร่วมกับพระพุทธศาสนาทำให้ทุกคนได้ทึ่งได้ตะลึงได้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เชื่อมั่นเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาเถิดทุกพระองค์ดูแลอยู่คนที่คิดไม่ดีนั่นแหละคือคนที่จะไม่มีโอกาสได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพระคุณเจ้าอีกต่อไปมันเป็นวาระที่จะหมดจะสิ้นไปมันจะไปโดยไม่มีวันหวนกลับมาอีกเลยเป็นบุญเป็นกุศลที่พระคุณเจ้าให้โอกาสแล้วแต่ยังฝืนแต่ยังทำแต่กรรมแต่เวรทุกสิ่งทุกอย่างคือกฎแห่งกรรม จะต้องรับเวรรับกรรมไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่ในสภาพที่ทุกคนต้องเชิดชูอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาถึงวาระทุกคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีต่อพระพุทธศาสนาลบหลู่ครูบาอาจารย์ลบหลู่พระพุทธศาสนาลบหลู่ทวยเทพเทวดาและที่อยู่อาศัยคือเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาดูแลปกปักรักษาให้มีแต่คุณงามความดีคนเหล่านั้นจะหมดเวรหมดกรรมหมดวาระหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดอำนาจบารมีต่อครูบาอาจารย์เขาจะไปโดยไม่มีหวนกลับไปโดยไม่คาดคิดโดยวาระเวรกรรมจะกำหนดหมายเข้าไปเองโดยไม่คาดคิด ดูตอนต่อไปเดี๋ยวอะไรจะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เชื่อมั่นเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาให้กายสังขารตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติต่อไปทำหน้าที่ของตัวเองในชาตินี้ให้ดีที่สุดเหมือนภพชาติทุกภพทุกภูมิทุกชาติที่จงรักภักดีต่อพระคุณเจ้าจงรักภักดีต่อบ้านเมืองมาและพระพุทธศาสนาที่เคยรับใช้พระคุณเจ้ารับใช้พระศาสดาได้ภพภูมิต่างๆที่ผ่านมาขอให้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจต่อไปปฏิบัติต่อไปอย่าไปท้อทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่สิ้นสุดและความสำเร็จความสุขความเจริญจะเกิดมันมีถึงที่ถึงทางถึงวาระเวลาสิ่งใดจะเกิดมันจะห้ามไม่อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะร่วงปล่นโรยปลายลงมาด้วยบุญกุศลใหญ่ที่ประทานให้นั่นเองขอให้ตั้งใจปฏิบัติทั้งทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศศักดิ์ศรีบารมีถึงสิ่งที่หวังไว้อธิษฐานไว้ทุกอย่างจะไหลลงมาล่วงลงมาจากฟากฟ้าสุราใดแดนวิมานของเราที่เคยอยู่เคยอาศัยคือเหล่าบรรดาเทพพรหมจะประทานส่งลงมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความสำเร็จนั่นเองตั้งใจปฏิบัติต่อไป
แล้วก็ได้ฟังธรรมะดีๆจากปู่อาราบท ชี้ทางแสงสว่างให้ลูกหลาน กายสังขารพญานาคทั้งหลาย นำไปปฏิบัติหลวงปู่ฤาษี ปู่พญาครุฑ เหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ให้ลูกหลานเอาข้ออรรถข้อธรรม ปู่อาราบทที่ได้ชี้ทางแสงสว่างให้ มี ความตั้งมั่นในการปฏิบัติ ในการถือศีลในการถือศีลในการบำเพ็ญเพียรนะ ให้ลูกหลานกายสังขารพญานาคทั้งหลาย ปู่พญาครุฑแล้วก็ลูกหลานเหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลาย พระอินทร์พระพรหมทั้งหลาย นำไปปฏิบัติกัน เพื่อสืบสานพุทธศาสนา จิตว่างปล่อยวาง รักษาศีล ให้บริสุทธิ์ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญ